เราคุยกับคู่เนี่ย เราควรจะเปลี่ยนคำไหนนะ
คือ
<laughs> อีกอีกแล้ว
คืออ่ะอีกแล้วอีกแล้วก็เอาใหม่ช่วงชีวิตการเล่นนักกีฬาเนี่ยมันสั้นโซเชียลมีเดียไม่ได้ช่วยให้เราพัฒนาเกมการเล่นเราแน่นอนคนที่จะช่วยพัฒนาเกมการเล่นของเราให้เราก้าวต่อไปคือเขาบอกถ้าจะมีคนสักคนในครอบครัวที่ต้องเหนื่อยวิวบอกเขาขอเป็นคนคนนั้น
ค่ะ อืม ใครที่เล่นเดี่ยวแบดมินตันเดี่ยวก็ได้ พอไปถึงระดับโลกแล้วเนี่ย มันจะมีเหตุการณ์หนึ่งก็คือ เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวและเทคนิคดีๆแบบนี้เราขอเชิญชวนทุกท่านที่ติดตาม jongnow ไม่ว่าจะประจำหรือเพิ่งเข้ามารับชม ช่วยมากด subscribe ให้กับพวกเรา การสนับสนุนของทุกคนนะคะ จะเป็นแรงผลักดันที่สำคัญที่ให้ทีมงานมีกำลังใจในการสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆ เพื่อแบ่งปันให้กับชาวนักแบดมินตันค่ะ สวัสดีค่ะแหวนนะคะสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้นะคะ Badminton Perspective นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปภาคต่อจากคลิปแรกนะคะ ที่ชวนอาจารย์เจี๊ยบนะคะธนัทอัศวนภากาศมาคุยกันนะคะ เรื่องของเวลาที่นักกีฬาอยู่ๆคู่กัน แล้วเกิดการแยกคู่กันมานะคะ สาเหตุมีว่าอะไรบ้างนะคะ ถ้าใครอยากกลับไปดูคลิปนั้นนะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าได้เลยนะคะ มาถึงคลิปนี้นะคะ ใครที่สงสัยนะคะว่าอุ้ยเวลาที่จะต้องไปคุมนะคะ มือที่ต่ำกว่าหรือว่าเป็นรุ่นน้องที่เวลาเรามาจับคู่กันใหม่ สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับแบดมินตัน weekend ในก๊วนในคลับ หรือว่าเวลาที่เราไปแข่งแบดเว็บก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ จะได้ความคิดเห็นยังไง ข้อมูลไหนที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ เข้ามาสู่เรื่องของถ้าจับคู่ใหม่แล้ว สมมุติเราเป็นรุ่นพี่อ่ะเราต้องไปคุมรุ่นน้อง
อ่า
กำลังขึ้นมาในฐานะที่สมมุติว่าเราเนี่ยต้องวางเกมให้น้องเนี่ยได้ตีสบายใจที่สุด กดดันน้อยที่สุดพี่เจี๊ยบ
แน่นอนรุ่นพี่อย่างที่แหวนบอกแล้วประสบการณ์มากกว่า
ค่ะ
ผ่านเกมมากกว่าอาจจะเจอคู่สู้ที่เคยเล่นมามากกว่าเพราะฉะนั้นจะรู้เลยว่าเดี๋ยวเราเล่นตรงนี้นะลูกจะมาอย่างนี้ลูกจะมาอย่างนี้ให้น้องเนี่ยรู้การเล่นแล้วพอน้องคู่เราเนี่ยมันก็มีภาษิตไทยว่าครูพักรักจำ
อืม อืม
คือเราคู่กับรุ่นพี่เราต้องครูพักรักจำต้องรู้ว่ารุ่นพี่ดักตรงนี้รุ่นพี่เหนียวอย่างนี้อะไรอย่างนี้ไม่ใช่เล่นแล้วไม่ศึกษาไม่ได้เล่นคู่กับพี่ก็ต้องศึกษาว่าพี่เขาไปยังไงเราจะได้ยกระดับตัวเองขึ้นมาส่วนพี่หน้าที่ของพี่คือพี่ประคองน้อง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นั่นหมายความว่าต้องคอยประคองคอยปลอบคอยให้กำลังใจ
ค่ะ
ชัดเจนตอนที่คิมโซยังคู่กับกงฮียอง
ค่ะ
กงฮียองช่วงแรกใหม่ยังยังเกรงยังกดดันยังพลาดง่ายแต่คิมโซยังอย่างที่ผมบอกอะเป็นพี่สาวใจดียิ้มแล้วก็ช่วยประคองน้องจนกระทั่งน้องขึ้นมา
ค่ะ ซึ่งเราจะเห็นได้จากตอนแมตช์ที่เขาเล่นจริงๆเลยเนาะ
อ่า หรืออีกคู่หนึ่งเราเห็นชัดคือเกเซียพูลี่คู่กับลาฮยู
อ่า
อ่าเกเซียนี่คุมลาฮยูแบบช่วยตลอดสอนน้องตลอดไม่มีวีนจนกระทั่งพอเกเซียเลิกลาฮยูก็เอา pattern ที่ตัวเองได้จากเกเซียเนี่ยมาส่งทอดต่อตอนที่ตัวเองมาคู่กับลาวานาติมันจะเป็นการสืบทอดต่อกัน
ก็มีความกดดันในการที่ทำผลงานที่ดีเพื่อให้คู่ของน้องเนี่ยขึ้นมาได้ แต่อีกฝากฝั่งอะถ้าเราเป็นน้องอะเราขึ้นมาเราก็กดดันเราเหมือนกันนะ
ใช่ใช่มันเป็นภายใต้ความกดดันมันคือโอกาส
อื
ถ้าเราน้องคู่กับน้องเนี่ยกว่าจะผ่านขึ้นมาตรงนั้นมันยาก
ม ค่ะ
รวมทั้งคะแนนทั้งอะไรก่อนจะเริ่มเล่นยากแต่พอน้องคู่กับพี่มันจะไปได้ง่ายกว่ามันจะเป็นโอกาสด้วยคือแน่นอนคุณพี่เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าถ้าคุณครูพักรักจำคุณรู้ว่าพี่ดักนี้คุณก็ไปเล่นตามพี่
ค่ะ ค่ะ
คุณรู้ว่าพี่หมุนนี้คุณก็ศึกษาตามพี่มันก็จะพัฒนาเร็วขึ้นกว่าคือเหมือนกับมีตัวอย่างให้ลอกเลียนแบบเขาเรียกว่าเรียนในในสถานการณ์จริงเลย
อืม ๆอย่างจีนก็ใช้
อืม
ญี่ เอ่อ เกาหลีเนี่ยชัดเลยใช้ แต่ว่าถ้าอย่างญี่ปุ่นนี่อาจจะไม่ค่อยเคยเห็นหรือเปล่าคะ
ญี่ญี่ปุ่นอย่างที่บอกครับเพราะว่ารูปแบบแล้วก็
สโมสร เรื่องสโมสร
สโมสรเป็นหลักที่ตอนเดิมเนี่ยเขาไม่มีแบบนี้แต่ว่าปัจจุบันเขาเริ่มเปลี่ยนก็เลยทำให้ญี่ปุ่นในอนาคตอาจจะมีทรงนี้บ้าง
อา ถ้าอย่างงั้นเอามาประยุกต์ใช้กับแบดมินตัน weekend ของเรา คือการสื่อสารเวลาที่เราไปตีก๊วน ไปแข่งแบดก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ สมมุติเราได้มาจับคู่แล้ว การสื่อสารสำคัญภาษากายที่พี่เจี๊ยบบอกว่าเวลาเราคุยกับคู่เนี่ย
อ่าใช่
เราควรจะเปลี่ยนคำไหนนะ
คือ
<chuckles> อีกอีกแล้ว <laughs>
คืออ่าอีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้วก็เอาใหม่สมมุติคู่ขาเราตีเสีย
อือ
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เอาอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเอาใหม่นะเขาก็รู้สึกมีกำลังใจ
อา ค่ะ
แต่ถ้าคู่คู่ขาเราเสียอีกละ
อีก แล้ว
อีกแล้วจบเลยนะ
แล้ว ก็อี อีกแล้วเนี่ยมันเป็นคำที่เราพูดบ่อยเลยนะแบบบางทีเราได้ยินในกวน
อีกแล้วนี่จบเลยนะ อืม อืม
อีกแล้ว
มันบ่งบอกทุกสิ่งอย่างอะเสียอีกแล้วเสียอีกแล้ว
แต่ว่าแม้ว่าภายในใจเราจะอีกแล้ว
อีกแล้วแต่เราก็ต้องไม่ไม่แสดงออกเราต้องบอกเฮ้ยเอาใหม่นะเอาใหม่นะไม่ใช่บอกพอเพื่อนตีไม่ดีบอกโหเพื่อนเรียนวิศวกรเหรอ
แต่เราแต่เรา <chuckles> อืม ทำไมอะคะ?
แล้วมาก่อสร้างเลยนะ
โอ้โฮ
อันนี้ไม่ได้เลยนะ
โอ
อันนี้บอกเพื่อนบอกผมไม่ได้เรียนวิศวกรผมเรียนนิเทศ
้
บอกมาวิศวกรนี่ไม่ได้เลยนะ
<chuckles> ทำไม การแสดง
เออโอ้โห
โอ้โฮ
ประมาณนี้ในรูปแบบเกมเนี่ยพี่ประคองน้องเนี่ยพี่ต้องสอนน้องแล้วก็ต้องช่วยน้องส่วนในแบด
อืม
weekend เนี่ยเราคู่กับคนที่อ่อนกว่าเราก็ต้องรู้ว่าถ้าเราเหนือกว่าเราก็ต้องไม่ทำตัวว่าเราเหนือกว่านะคือเราอย่าไปถือว่าเอ้ยเราเราใช่เราเก่งเราเซียนไม่ได้เพราะว่าคือหนึ่งเราต้องพยายามให้ให้กำลังใจเขาสองเราต้องรู้สึกว่าเขาเนี่ยถนัดตรงไหนเขาอ่อนตรงไหนตีแป๊บนึงเราต้องรู้แล้ว
อืม ค่ะ อืม ๆ อืม
สมมุติว่าถ้าเขาอ่อนลูกลูกรับลูกตบตรงเออรับลูกตบเนี่ยสังเกตดูมันมีขอดซ้ายขอดขวา
ค่ะ
คนที่รับลูกตบขอดขวาจะยากรับยากกว่าขอดซ้าย
ค่ะ
ธรรมชาตินะสองการโยนการโยนนี่ง่ายๆเลยคือถ้าเรารู้ว่าคู่ขาเราอ่อนกว่า
อืม
สิ่งแรกเลยที่เราต้องทำเราต้องพยายามโยนตรง
เรา
ไม่ใช่พอคู่ขาอ่อนกว่าโยนคอสเลย
<chuckles>
โอ้โหไปโยนต่อหน้าคู่ขาเราเราคู่ขาเราก็รับไม่ได้เราเหนือกว่าเราต้องพยายามรับผิดชอบมากกว่า
เข้าหน้า <chuckles> ค่ะ อา
เราต้องแสดงความรับผิดชอบมากกว่าไอ้นั่นเราต้องโยนตรงเพื่อเรารับผิดชอบมากกว่าถ้าเขาตีหลังได้แรงเราบอกเอ้ยเดี๋ยวคุณเฝ้าหลังด้านนี้นะเดี๋ยวที่เหลือผมจัดการให้เออคุณวนออกมาแล้วเราก็ให้กำลังใจเขาบอกว่าพยายามวนหลังนะไม่ใช่ว่าเขาตีหน้าไม่ดี
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
เขาไม่ใช่คนถนัดตีหน้าแต่เราบอกคุณอ่อนคุณยืนหน้านะเฝ้าหน้าเดี๋ยวผมไล่หลังให้เขาไม่ถนัดตีหน้ามันก็ไม่รอดอ่ะก็เดี๋ยวคุณตีแล้วคุณวนมาด้านหลังเรื่องหนึ่งแล้วเราพยายาม
โอ้โฮ อา ค่ะ
cover ให้อันนี้มันจะช่วยได้คือเราต้องดูว่าคู่ขาเราเนี่ยเขาถนัดตรงไหนอ่อนตรงไหน
อา อืม ค่ะ
เราเล่นให้เขาได้เล่นในจุดแข็ง
อื
อื ตรงนี้ประมาณ
ม การสื่อสารภาษากายจริงๆเอาเอาไปปรับใช้ได้เยอะเพราะว่าเหมือนว่าแบดมินตันอ่ะมันมีอยู่สองอย่างคือหนึ่งเรื่องทักษะ skill กับอีกอันหนึ่งคือเรื่องจิตวิทยาทั้งการแสดงออกข้างในข้างนอกมันสามารถอ่านเกมคู่ต่อสู้ได้แม้แต่เพื่อนเราเองอ่ะเรามองตาเราบางทีเรารู้เลยนะว่าเธอกังวลอยู่
ใช่ใช่ใช่ เพื่อนกังวลเราก็ต้องเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกลูกนี้ไม่เป็นไรแต่ก็ต้องคอยอย่าวีนเหมือนแบบนักกีฬามาเลเซียที่เราเห็นอยู่คู่ผสมนะอันนั้นวีน
<laughs> ค่ะ ตัวสมอันนี้เราพูดได้พูดได้แชร์แชร์ได้ไหมคะมันเป็นการแบบกดดันอีกรูปแบบนึงเฮ้ยเรารู้ว่าเพื่อนเราเป็นคนถ้ากดดันแบบนี้เขาจะทำ
เออ ว่าเขา
performance ได้ดีหรือเปล่าอันนี้มอง <laughs> เอาเหรอ
มันมีวีนสองอย่าง วากกับวีน
อ่า
วากนี่ทำให้คู่ต่อสู้หงอคู่ต่อสู้โดนข่ม
ค่ะ
ในศึกชิงแชมป์โลกเขาวากตลอดอ้าจนกระทั่งคู่จีนหงอหงอยแพ้แต่ว่าการที่เขาวีนคู่ขาว่าพอเสียแล้วงึกงักงึกงักบางทีเนี่ยแต่คู่ขาเฉินเทิงจีก็เริ่มทำใจแล้วว่าเฮ้ยไม่เป็นไร
อ่า อืมอืม อย่างน้อย
อย่างน้อยคือรวมกันเราอยู่
<laughs> ถ้าแยกกันแล้วเราอาจจะไม่ขึ้น
แยกกันตายเดียว ก็ตรงนี้ก็เลยเป็นนั้นไป
<laughs> พอเรารู้เรื่องของการแยกคู่ไปแล้วนะคะเรื่องของจิตวิทยาในการที่จะดึงน้องขึ้นมาทำยังไงแล้วพอมาคู่กันหรือใครที่เล่นเดี่ยวแบดมินตันเดี่ยวก็ได้พอไปถึงระดับโลกแล้วเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์หนึ่งก็คือขึ้นมาดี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 ปุ๊บฟอร์มร่วงฟอร์มตกโหรายชื่อนี้หายไปเลยอะยกเว้นอย่างโมโมตะที่เราเคยคุยกันเนาะอันนั้นคือเป็นเคสยกเว้น
โมโมตะต้องยอมรับว่าเป็นโชคชะตาชีวิตมันเล่นเล่นตลกกับเขาอะคือจากที่เขากำลัง peak ๆก็ไปโดนเรื่องคดีเล่นพนัน
ค่ะ
พอหลุดจากคดีเล่นพนันกลับมาได้ใหม่
ค่ะ
ก็ไปเจออุบัติเหตุ
ค่ะ
อุบัติเหตุทีแรกเหมือนจะไม่หนักกลับมาเล่นก็ปรากฏว่าตาพร่าผ่าตัดไปพอผ่าตัดครั้งแรกก็ไม่หายต้องผ่าตัดอีกครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ
มันทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นกับโมโมตะคือปฏิกิริยาที่สายตามันเห็นมันตอบสนองเนี่ยมันช้าลงช้าลงพอช้าลงเสี้ยววินาทีเนี่ยแบดมินตันมีผลเยอะ
ค่ะ ใช่ไหมคะ
แบดมินตันผลจะทำให้โมโมตะช่วงหลังผลงานไม่ดีอันนี้ต้องถือว่าเป็นเคสที่น่าเห็นใจโมโมตะน่าเห็นใจมาก
อืม อย่างเรื่องราวของโมโมตะที่คุณพี่เจี๊ยบก็คือโหเอาไปสร้างเป็นซีรีส์ได้เลย
โอ้โหซีรีส์ได้สบายๆ
เรื่อง เนาะเรื่องราวแบบดราม่ามากอะถ้าสมมติว่าไม่ใช่เคสกรณีของโมโมตะแต่ว่าเป็นเรื่องของอายุสำหรับคนที่บางทีขึ้นมาฟอร์ม top top อายุก็เป็นหนึ่งปัจจัยไหมคะ
ชัดเจนอายุปัจจัยชัดเจนเราจะเห็นโทโมกะโทโมกะมิยาสกิคือการที่ตัวเองขึ้นมาจากเยาวชนแล้วปูดขึ้นมาเลยปูดมาติด
ค่ะ
top สิบโลกเลยคือกลายเป็นว่าตัวเองยังรับสภาพจิตใจไม่ได้โทโมกะเนี่ยช่วงหลังเล่นแล้วจะเกร็งกดดันออกหน้าออกออกที่หน้าตาเลยนะ
ค่ะ
เครียดมากๆน่าเห็นใจสาวน้อยจากญี่ปุ่นคนนี้เพราะว่าวันไหนที่เจอมือ
อืม
top กว่าเนี่ยเธอจะเล่นได้ดีเล่นได้อิสระเล่นได้สวยงามวันไหนที่เจอมือรองกว่าเธอจะเกร็งกดดันมากๆ
ค่ะ อืม
คือบางทีการที่ขึ้นเร็วยังแบกรับความกดดันไม่ได้
เข้าใจเข้าใจเพราะว่าอย่างนักกีฬาบางทีสิบเก้า
ก็หลุดก็เป็นไปได้
ยี่สิบต้องไต่ขึ้นมาเล่นในระดับ world class
ใช่
มันจะมีหลายอย่างมากคือสายตาคนมองจากทั่วโลกเข้ามาเขาเรียกว่าอะไรนะดราม่าคอมเมนต์อะไรอีกอะ
มันมัน มันมันเป็นสปอตไลท์แล้วไง
โอ้
คุณเดิมคุณเป็นอยู่ที่ไม่มีใครสนใจพอคุณขึ้นเป็นสปอตไลท์คนก็จับจ้องคนก็มองคุณตลอดรวมทั้งคู่ต่อสู้ก็เริ่มจับสไตล์การเล่นของคุณคุณทำให้คุณชนะยากขึ้นแล้วความกดดันที่ถาโถมเข้ามา
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แล้วก็บางทีเนี่ยอาจจะมีส่วนหนึ่งสำหรับนักกีฬาผู้ชายผู้หญิงไม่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 ค่อยเป็นนะคือบางทีการที่พอคุณขึ้นมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วบางทีหลง
อืม
เหลิง
อืม
เหลิงตัวแบบว่าทำตัวเป็นซูเปอร์สตาร์อะไรเงี้ยซ้อมน้อยลงบ้างอะไรอันนี้ก็จะอาจจะมีบ้างที่
อืม อืม
drop ลงไปได้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่ค่อยมีเคสนี้ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะเป็นเคสที่กดดันจากการที่อันดับโลกขึ้นเร็วมากๆแล้วกลายเป็นเกร็ง
อืม ค่ะ
เกร็งเพราะว่าตัวเองรู้สึกว่าคำคำหนึ่งที่ทุกคนจะกลัวอยู่มันคำว่ากลัวแพ้
อ่า
พอกลัวแพ้นั่นแหละจะแพ้
แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องของอายุ
ถ้าไม่ใช่เรื่องของอายุมันก็เรื่องอาการบาดเจ็บ
อ่า
เพราะว่าการที่คุณจะขึ้นมาบางทีคุณต้องซ้อมหนักมากอะไรหนักมากอาการบาดเจ็บสองในวงการกีฬาใช้คำนี้บ่อยๆมากๆคือการเป็นแชมป์ว่ายากแล้วแต่การป้องกันแชมป์ยากกว่า
อืม
เพราะทุกๆคนเวลาเจอกับแชมป์เนี่ยเหมือนกับมีแรงเสริมอ่ะ
ค่ะ อืม
พอเราเจอกับมือที่เหนือกว่าทุกๆคนมันโหแบบมันทำให้ยากขึ้นเรื่อยๆ
อื
มันก็กลายเป็นความกดดันได้
มอืม
เพราะนั้นเป็นแชมป์แล้วมันทำให้อันดับโลกเหมือนกับนั่นแต่มันยากเหมือนกันเรื่องการการบาดเจ็บเรื่องการโดนสแกนโดนศึกษาข้อมูลวิธีการเล่นของเรา
อืมสมมติอย่างน้องวิวเวลาจะขึ้นมาเนี่ย
เหล่านี้
โอ้โห ไต่เต้าขึ้นมาแล้ว จนได้ติด top class และทุกคนก็จับสไตล์การเล่นได้ ทุกคนก็อยากจะเอาชนะ
วิวเนี่ยวิวต้องเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่าวิวเนี่ยเหมือนกับเป็นการบ่มเพาะ
อืม
บ่มเพาะไปทีละขั้นทีละระดับทีละระดับระดับวิวได้แชมป์ World Junior ก็ยังไม่เล่นทั่วไปครั้งที่สองก็ยังไม่เล่นจนได้แชมป์
ค่ะ
World Junior สามสมัยเริ่มจะไปเล่นทั่วไปเริ่มเล่นจาก
อืม
ไอ ซี ไอ เอส เริ่มเล่นรายการเล็กๆเหมือนกับมันค่อยๆค่อยๆสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองจนกระทั่งมั่นใจแล้วก็วิวเป็นเด็กที่ต้องบอกว่าหัวจิตหัวใจใหญ่เกินตัวคือเป็นคนที่แมตช์ยิ่งใหญ่ยิ่งเล่นดี
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
วิวเป็นคนที่แมตช์ยิ่งสำคัญแมตช์ที่ยิ่งใหญ่ๆยิ่งเล่นดี
อืม อืม
โอลิมปิกเล่นดีชิงแชมป์โลกเล่นดีสังเกตดูว่ารายการ World Tour วิวเนี่ยประสบความสำเร็จเทียบกับรายการชิงแชมป์โลกเกียรติยศศักดิ์ศรีแล้วน้อยกว่าเพราะวิวเนี่ยในศึกชิงแชมป์โลกเนี่ยได้เหรียญมาสี่ปีติดต่อกันนะเข้าชิงสี่ปีติดต่อกันนะคือชิงแชมป์โลกได้รองแชมป์ได้แชมป์โอลิมปิกเกมได้รองแชมป์
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ รองแชมป์
และล่าสุดก็เป็นรองแชมป์โลกคือเหมือนกับเข้าชิงแชมป์โลกสี่ปีติดต่อกันนะ
อืม
เพราะนั้นวิวเล่นรายการใหญ่ดีมากคือผมมองว่าน้อง
หัวจิตหัวใจใหญ่
หัวจิตหัวใจอ่ะต้องบอกใจใหญ่จริงคนนี้เป็นคนที่ใจใหญ่
เนาะ
ใจใหญ่มากเก่งมากแล้วก็ที่สำคัญคือวิวเป็นนักกีฬาที่ไม่ลืมตัวเองไม่หลงตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็วิวมองว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะเป็นหัวหน้าครอบครัวที่จะต้องหาเงินแทนคุณพ่อคุณแม่
อืม
เพราะฉะนั้นเขาเคยมีเคยพูดนะเขาบอกถ้าจะมีคนสักคนในครอบครัวที่ต้องเหนื่อยวิวบอกเขาขอเป็นคนคนนั้นเป็นเด็กที่ต้องบอกว่าน่าจะนำไปพูดให้กับหลายต่อหลายคนเพราะก็มีมีแนวความคิดมีปรัชญาในการคิดที่ยอดเยี่ยมวิวยอดเยี่ยมรวมทั้งสไตล์การเล่นปัจจุบันวิวตบหนักมากนะเพียงแต่ว่าเขายังไม่ตบเยอะมากเท่านั้นแต่เขาก็ตบหนักเพราะเขารู้ดีว่าถ้าเขายังเล่นเน้นรับอย่างเดียวสิ่งที่เกิดมาคือเขาจะไปถึงรอบลึกๆลำบากเพราะว่าทุกคนก็จะไม่ตบเขาเลยเพราะวิวเป็นคนที่บอกเสมอว่าเป็นนักเตะที่มีเซนส์การรับลูกตบดีที่สุดในโลก
ค่ะ ค่ะ ดิม คือไม่ใช่แค่ทักษะอย่างเดียวหรือการ coaching อย่างเดียว แต่มันคือมาจากครอบครัวพื้นฐานจิตใจที่มันใหญ่ของวิวด้วย
คือต้องบอกว่าวิวเนี่ยเป็นครอบครัวนักแบดมินตัน
ค่ะ
สมัยตอนเด็กๆเลิกเรียนเสร็จอะไรเสร็จก็จะมาอยู่กับคุณพ่อคุณพ่อสอนแบดอยู่
อา ค่ะ
ก็จะเล่นแบดกับคุณพ่อเก็บลูกให้คุณพ่อสอนสอนสอนแล้วก็ซึมซับจากคุณพ่อคุณพ่อก็เป็นนักแบดมินตันคนหนึ่งที่ basic ดีเทคนิคดี
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคุณพ่อข้อมือดีด้วยนี่จะทำให้วิวเนี่ยข้อมือดี
อา ถ่ายทอดออกมาเออ
ถ่ายทอดมาว่าเอ้ยลูกต้องจับแร็กเก็ตอย่างนี้นะ
ค่ะ
จับด้วย จิกจักอย่างนี้นะไม่ใช่ไปกำนะ
ค่ะ
อะไรเงี้ยการที่คนข้อมือดีมันกำแล้วมันตีไม่ได้ข้อมือมันต้องตีด้วยนิ้วตีเลยคุณพ่อวิวอาจจะถ่ายทอดตรงนี้มาทำให้วิวเนี่ยข้อมือดีแล้วก็เทคนิคดีแล้วก็พออยู่ซึมซาบกับแบดมินตันแล้วก็สิ่งที่ยอดเยี่ยมอย่างนึงคุณพ่อวิวเนี่ยพอหลังจากที่สอนวิวมาถึงระดับหนึ่งเนี่ยส่งวิวให้กับเขามีโป้งกับเป้งโค้ชเป้งโค้ชเป้งโค้ชโป้งยังอยู่โค้ชเป้งโค้ชเป้งโค้ชเป้งจนกระทั่งก่อนไปบ้านทองหยอดแต่ว่าคุณพ่อวิวเขาพอถึงตรงนั้นนะคุณพ่อวิวเขาก็ส่งต่อโค้ชแล้วเขาก็มองจากข้างนอก
อืม เทคนิค ค่ะ ค่ะ โคชเป้งอา โคชเป้งค่ะ ค่ะ
ว่าลูกๆประสบความสำเร็จยังไง
ค่ะ อา
ไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายปัจจุบันต้องยอมรับเราส่งเด็กแล้วเนี่ยบางทีเราต้องอย่าไปก้าวก่าย
อืม
โค้ชเขาต้องค่อยๆทำเราอย่าไปเร่งว่าทำไมลูกฉันตีตรงนี้ไม่ได้ลูกฉันตรงนั้นไม่ได้ลูกนั้นคือโค้ชเขาต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ค่ะ อืม
แล้วบางทีเนี่ยเขาก็มีวิธีการสอนไม่ใช่ว่าคนที่สอนตรงนี้ไม่ได้แล้วย้ายย้ายย้ายบางทีเด็กต้องให้เขาผมผมจะบอกอย่างนี้เด็กต้องให้สนุกกับการเล่น
อื
รวมทั้งคุณพ่อบางคนคุณแม่บางคนที่คิดว่าตัวเองตีแบดได้
ม ค่ะ อืม
สอนแบดได้
ค่ะ
แล้วก็สอนลูกแล้วก็จะสอนลูกตลอดเลยไม่ส่งลูกเข้าสโมสร
อือฮึ
อันนี้ก็ไม่ได้
อ
เพราะอย่าลืมืว่าเด็กก็คือเด็กการที่คุณเล่นอยู่กับคุณพ่อคุณแม่สองคนเนี่ย
ม อืม ค่ะ
ถึงสมมุติคุณพ่อเป็นทีมชาติก็ตามแต่
ค่ะ
เล่นคุณพ่อสองคนมันเบื่อมันไม่สนุกมันไม่มีความอยากจะเล่น
อา
เราต้องไปอยู่คลับอยู่สโมสร
ทำให้มันเป็น
ที่
เอนเทอร์เทนเมนต์ด้วย
อ่า ดูเด็กมาเจอกันอุ้ยวันนี้อยากไปเจอเพื่อนเมื่อวานแพ้ไอ้นี่วันนี้อยากจะไปเจอมันอยากไปเจอมันมันก็เกิดความกระตือรือร้นแต่ถ้าเราตีกับคุณพ่อทุกวันเราก็วันนี้แพ้พ่อเท่านี้พรุ่งนี้ก็ยังแพ้อยู่เพราะนั้นถ้าเราส่งเข้าคลับคลับปุ๊บมันมีเด็กหลายๆคนอยู่ในกลุ่ม
อืม ค่ะ ค่ะ
การจับกลุ่มเนี่ยมันจะพากันขึ้นสมมุติว่าเราจับกลุ่มนะสิ่งนี้ผมจะบอกว่าเด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยสมมุติเราเข้าไปอยู่กลุ่มเด็กสิบสาม
ค่ะ ค่ะ
พอเราแล้วเราก็มองว่าคนที่ที่สุดเด็กสิบสามเราต้องชนะให้เขาภายในกี่เดือน
ค่ะ
เราพอชนะเด็กสิบสามที่สุดท็อปเราก็ไปเจอเด็กสิบห้าเราก็มองว่าเราชนะใคร
ค่ะ ค่ะ
คือเรามีเป้าหมายในในคลับเราก่อนว่าเราอยากชนะคนนี้เราชนะคนนี้ชนะมันก็จะค่อยๆยกระดับไป
ค่ะ ถ้าโดยสรุปคือมันเป็นเป้าหมายเล็ก ๆ ในทุกครั้งที่เราได้พัฒนา
ใช่ มันจะเป็นเป้าหมายที่รู้สึกว่ามันไม่ไกลเกินเอื้อมตั้งเป้าหมายใหญ่อะแต่ว่าเป้าหมายเล็กๆต้องไปให้ถึงก่อนอย่างสมัยผมเข้าเล่นเนี่ยผมก็มองว่าสโมสรผมเนี่ยผมต้องการเข้าไปผมต้องชนะให้เป็นที่หนึ่งในสโมสรตรงนี้ให้ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
เราก็เป็นได้พอเราเป็นได้เราก็มองเป้าเป้าเป้ามันขึ้นขึ้นไป
ค่ะเสริมอย่างที่พี่เจี๊ยบบอกว่าเวลาที่ส่งน้องเข้าไปในสโมสรน่ะ มันได้เรียนรู้เรื่องของสังคม
อ่า อ่าใช่สำคัญด้วย
เนาะ การอยู่ร่วมกัน บางทีเรารุ่นพี่รุ่นน้องต่าง ๆ นะคะ มันก็จะได้เรียนรู้ในจุดนี้ด้วย นอกจากที่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณพ่อคุณแม่สอนอย่างเดียวอยู่ใน อยู่ใน
คือถ้าเรียนตัวตัวหมักไม่ไหวมันไม่ไหวมันเด็กมันจะเบื่อมันไม่มีความอยากมันก็จะเลิกกันไป
บ้านหลังเล็กๆ อา ค่ะ
ส่วนเด็กรุ่นใหม่นะนอกจากคุณเข้าคลับเข้าสโมสรแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยไอ้แบดมินตันในโชคดีอย่างมันมีการถ่ายทอดสดแทบทุกสัปดาห์
ค่ะ
คุณจะเห็นนักกีฬาเล่นว่าเขาเล่นแบบไหนแต่สิ่งที่อยากจะบอกน้องๆก็คือการที่เราเห็นเขาเล่นเนี่ย
อืม ๆ อืม
เราครูพักลักจำ
ค่ะ
แนวทางการเล่นเป้าหมายการเล่นวิธีวิธีการเล่นแต่เราอย่าไปเลียนแบบท่าทางท่าทางใครท่าทางมันเราอย่าไปเลียนแบบท่าทางต้องแบบเขาอะไรแบบเขาไม่เอาเราเอาดูว่าอ๋อเช่นสมมุตินะประเภทคู่พอวางนี่ปุ๊บต้องยกดักตรงนี้อ่ะเราต้องเรียนแบบนี้เออจะรู้เราวางต้องดักเล่นเดี่ยวจะทำยังไงให้เราได้ตบแล้วเขาตบตรงนี้เราจะทำยังไงเราต้องมีแนวทางอ๋อคนนี้เขาทำอย่างนี้แนวทางเดินอ่ะเช่นตัดครอสมาลูกขึ้นตรงเราทำอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อ่ะเราต้องศึกษาอย่างนี้แต่ไม่จะไปเรียนแบบท่าทางไม่เอา
ค่ะ อา
คือท่าเราก็ท่าเราได้
อา
อ่า step เท้าเป็นยังไงอ๋อเขาเบิ้ลเท้าอย่างนี้เขาก้าวเท้าอย่างนี้เราต้องเรียนแบบ
ค่ะ
เอาเราเรียนแบบตรงนี้แล้วเราก็จะพัฒนาตัวเองได้
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญช่วงชีวิตผมใช้คำว่าช่วงชีวิตการเล่นนักกีฬาเนี่ยมันสั้นอย่างวิวกูรู้ก็พูดเลยเหมือนว่าเขาไม่เคยไปเที่ยวผับไม่เคยไปเที่ยวพวกนี้เพราะว่าเขามองว่าช่วงตรงนี้ถ้าไปแล้วมันอ่ะมันสูญเสียโอกาส
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
คุณอย่าลืมว่าคุณต้องซ้อมแบดต้องซ้อมแบบปัจจุบันเนี่ยการแข่งขันต้องซ้อมเช้าเย็น
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณไปเที่ยวดึกอดหลับอดนอนซะสองวันวันสองวันเนี่ยมันก็เหมือนกับกราฟว่าคุณอยู่เงี้ยพอคุณไปเที่ยวคุณก็ตกมาเงี้ยแล้วเมื่อคุณก็ตกเงี้ยแล้วมันจะไปตรงไหนมันก็จะไปถึงอ่ะมันก็ไม่ได้ก็ต้องพยายามมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งเป้าตัวเองแล้วก็พัฒนาแล้วก็ศึกษาเกมการเล่นว่าแล้วเราจะพัฒนายังไงเราจะขึ้นยังไง
อืม ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
เราตบเบาเขาทำยังไงเราเงี้ยก็สอบถามเจอรุ่นพี่เจออะไรผมเชื่อว่าเจอรุ่นพี่พี่เขาสอน
อืม ค่ะ เหมือนจริงๆนักกีฬาก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งก็คือมันต้องมีกรอบให้ตัวเองเหมือนที่วิวทำเนาะก็คือถ้าสมมติว่าคุณอยากจริงจังกับอาชีพเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็ต้องอยู่ในร่องในรอยในวินัยที่คุณมี
ใช่ อ่า ถ้าคุณทำเหมือนเขา
คุณก็ไม่แตกต่างจากเขา
คุณก็ไม่แตกต่างจากเขาวันนี้ถ้าคุณแพ้ในกอและคุณยังซ้อมเท่าๆในกอซ้อมเหมือนในกอ
ค่ะ
logic ยังไงมันก็ไม่แซงในกอ
อืม
เพราะนั้นคุณต้องเสริมเพิ่ม
ค่ะ
นั่นหมายความว่าเด็กเรียนหนังสือก็ต้องไปติวเตอร์คุณอาจจะต้องไปเสริมเพิ่มคุณต้องซ้อมเพิ่ม
อืม ค่ะ
เช่นถ้าว่าเราอาจจะไม่ซ้อมเพิ่มไปติวนะแต่ว่าต้องแข็งแรงมากขึ้นเราก็ต้อง
ค่ะ
weight training มากขึ้นต้องวิ่งมากขึ้นให้แข็งแรงมากขึ้นเพื่อนวิ่งได้ห้าเราวิ่งได้แปด
ค่ะ อืม อืมอืม
เพื่อนวิ่งแปดเราวิ่งได้สิบมันก็จะค่อยๆแรงขึ้น
อืม ค่อยๆไป
อ่าตรงนั้น
อยากรู้ว่าสมัยพี่ตอนนั้นอะโซเชียลมีเดียอะบอกได้เลยว่าน่าจะเป็นศูนย์ตอนสมัยที่แข่งนะ
ไม่มีเลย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 โซเชียลมีเดียไม่มีเลย
กิไม่มีเลย ตอนนั้นนี่ถ้าสมมติว่าใครชนะเนี่ยหรือว่าใครแพ้เวลาที่เขาวิจารณ์กันเนี่ยเขาวิจารณ์กันในไหนหนูอยากรู้มาก
โอ้น้อยมากน้อยมากเอาง่ายๆสมัยนี้เด็กในบ้านเราเนี่ย
เหรอคะ ค่ะ
มีการแข่งขันเนี่ย local tournament เนี่ยในรุ่น ยู สิบเอ็ด ยู สิบสาม ยู สิบห้า ยู สิบเจ็ด เนี่ย local tournament เนี่ยปีหนึ่งมีประมาณไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ยี่สิบหก รายการ
อ่าอันนี้คือหมายถึงว่าในในในไทย
ยี่สิบห้า รายการนะแต่ ใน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 ไทยเนี่ยรุ่น ยู สิบสาม ยู สิบเอ็ด ยู สิบสาม ยู สิบห้า ยู สิบเจ็ด เนี่ยแล้วก็มีแข่งขันจริงจังอะไรเงี้ยเยอะมากๆรวมทั้งแข่งขันนานาชาติก็มากขึ้นแต่สมัยรุ่นผมเล่นเนี่ยปีหนึ่งในประเทศเนี่ยในประเทศนะปีหนึ่งแข่งรายการเดียวจนกระทั่งช่วงท้ายๆของผมแล้วปีหนึ่งอาจจะมีเป็นสี่รายการ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ อ่า
สามสี่ รายการแต่ว่าปีหนึ่งเดิมมีแค่รายการเดียว
อืม
แล้วก็การแข่งขัน World Tour ไม่มี Super Series ไม่มี
ค่ะ
Super Series เพิ่งเกิดขึ้นไม่ไม่นาน World Tour ไม่มีเดิมเขาจะเป็นเหมือนกับ
ค่ะ
Invitation อ่าอินโดนีเซียจัดทีปีหนึ่งอินโดนีเซียจัดครั้งเดียว
อ๋อ ค่ะ
มาเลเซียจัดครั้งเดียวคือน้อยมากๆ
เอาถ้าอย่างนั้นแปลว่ายิ่งน้อยมากๆการแข่งขันต่อครั้งหนึ่งเราต้องเตรียมตัวดีมากๆเพราะว่ามันน้อย
แต่ว่าปัญหาคือในอดีตเนี่ยนักกีฬาบ้านเราเนี่ยยังเป็นเป็นนักกีฬา amateur เช้าไปเรียนแล้วก็กลับมาซ้อม
อ๋
หรือว่าพอจบพอแล้วก็เช้าทำงานเย็นซ้อม เพราะฉะนั้นในช่วงนั้นเราจะสู้เขาไม่ได้
อา
เราจะเห็นตอนนั้นเราไม่มีสิทธิ์สู้จีนอินโดนีเซียเลย
สมัยรุ่นรุ่นพี่เจี๊ยบเนี่ยยังไม่มีโซเชียลมีเดียพอมันมีแล้วเนี่ยนักกีฬาเดี๋ยวนี้มันก็อาจจะต้องเหมือนแบบรับกระแสคำวิจารณ์มากขึ้นในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่ในวงการเราอยากจะต้องยังไงดีคะเวลาที่เจอสถานการณ์ว่าโอ้
ไม่มีเลย เราก็ต้องอย่าไปใส่ใจกับคอมเมนต์นั้น หรือบางทีเราก็ต้องถ้าเรารู้ว่าช่วงนี้เราผลงานไม่ดีหรืออะไรไม่ดีเนี่ยเราหลุดจากโซเชียลก่อนดีไหม
ปิดเลย
อ่าเราปิดโซเชียลก่อน เราจะดูแต่เมื่อเรารู้สึกว่าเออเรากลับมาได้ดีแล้ว
อืม
จริงๆในโซเชียลมีเดียเนี่ยผมว่าเขาจะรู้เรื่องจริงๆเนี่ยไม่เท่าไหร่นะแต่เขาวิจารณ์กันเยอะมากๆ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าเราเป็นนักกีฬา ถ้าเราคิดว่าเราจิตใจแข็งพอที่จะรับกับโซเชียลมีเดียเราก็เข้าไปอ่าน แต่ถ้าเราไม่คิดว่าตรงนั้นเราก็อย่าไปสนใจ เราก็อยู่กับเกมของเราโซเชียลมีเดียไม่ได้ช่วยให้เราพัฒนาเกมการเล่นเราแน่นอนคนที่จะช่วยพัฒนาเกมการเล่นของเราให้เราก้าวต่อไปคือโค้ชแล้วก็ตัวเรา
อืม ค่ะ
โซเชียลมีเดียไม่ได้สอนให้เราดีขึ้นแน่นอน
ค่ะ
ไม่มีทาง
ดีมากๆดีมากๆวันนี้ครบรสค่ะพี่เจี๊ยบในเรื่องของนักกีฬาระดับโลกคู่กันแยกกันฟอร์มตกทำยังไงรวมถึงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเอานักกีฬาที่เป็นรุ่นน้องๆที่จะขึ้นมาเจอคำวิจารณ์ว่าโอ้ยใจฝ่อแล้วบางทีก็นำไปปรับใช้ถ้าคุณใจแข็งคุณก็ดูงั้นเหมือนขอฝากอีกเรื่องนึงก่อนจบคือเหมือนว่านักกีฬาการที่จะขึ้นมาได้เนี่ยมันใช้ร่างกายค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า
ครับ ใช่ โอ้
เรื่องของแอลกอฮอล์เหมือนว่าอันเนี้ยคือจริงๆมันควรจะไม่ควรจะเข้าไปยุ่ง
ถูก
ตรงๆเลยเพราะว่าตอนนี้บุหรี่ไฟฟ้าข้างหน้าโรงเรียนน้องๆหนูๆอ่ะคือขายกันเยอะมาก
เราเริ่มจะเห็นที่เขาออกมารณรงค์ว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย
รณรงค์ถูก
ร้ายแรงกว่าบุหรี่ธรรมดา
แล้วจริงค่ะ
ตรงนี้ต้องไม่เอาจริงๆต้องไม่เอาทั้งหมดเพราะอย่าลืมว่าช่วงชีวิตการเล่นของคุณอยู่ได้เต็มที่ก็อ่ะให้แบบรักษาตัวดีๆนะ
<laughs>
สามสิบสี่ สามสิบห้าก็ไม่ไหวแล้ว
ใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นคุณมีช่วงแค่นี้แล้วแล้วคุณจะไปเที่ยวตอนหลังจากนั้นอ่ะมันก็ได้
ค่อยไปใช้ชีวิตหลังจากนั้น
ก็ไปใช้ชีวิตหลังจากนั้นก็ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณต้องทุ่มชีวิตกับมันอย่าลืมผมพูดเสมอนะว่านักกีฬาที่จะขึ้นมาตรงนี้ปีปีหนึ่งเนี่ยมันไม่เหมือนหมอไม่เหมือนวิศวกรไม่เหมือนทุกอาชีพที่ปีปีหนึ่งเขาจะรับขึ้นมาเยอะมากแต่นักกีฬาทีมชาติเนี่ยห้าปียังไม่รับเลยก็มีนะแม้เป็นชาติประเทศไทยสิบกว่าปีเป็นมือหนึ่งประเทศไทยอยู่สิบกว่าปีนั่นหมายความว่าชายเดี่ยวมือหนึ่งประเทศไทยเนี่ยไม่รับใครเลยนะ
ได้ อืม ค่ะ อืมอืมอืม
อีกเป็นเวลาสิบปีเพราะฉะนั้นนักกีฬาแล้วคนที่เล่นเยอะมากเพราะฉะนั้นคุณจะเป็นหนึ่งในนั้นนะยากมาก
อืม ค่ะ
ปีหนึ่งทีมชาติจะรับสักสี่คนเพราะฉะนั้นคุณจะต้องพัฒนาตัวเองต้องต้องเก่งมากๆอ่ะ
ค่ะ
ถึงจึงจึง outstanding ออกมาได้เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งเป้าแล้วก็ตั้งเป้าสูงแต่ว่าภายในเป้าสูงเนี่ยมันก็ต้องมี
ค่ะ ค่ะ
career ไป
บางทีตั้งเป้าเล็กเกินไปอุ้ยง่ายง่ายไป
ไม่ได้ ต้อง big thinking
ใช่ไหมคะต้องคิดให้ใหญ่เอาไว้ก่อนก็ขอบพระคุณมากนะคะพี่เจี๊ยบค่ะขอบคุณมากนะคะแล้วก็ถ้าอยากจะไป
อืม ค่ะครับสวัสดีคนดูแลกัน
ฟังเทคนิคกลเม็ดในการวนคู่จาก World Class ที่เขาเล่นกัน World Tour ต่างๆรายการแข่งขันต่างๆก็ไปฟังพี่เจี๊ยบบรรยายได้ที่ True Vision นะคะก็จะได้ความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนำไปปรับใช้อะไรที่ดีก็เก็บมาอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยเอาไว้ในจอ
ค่ะ ครับ ปล่อยไปไป
นะคะเดี๋ยวยังไงก็แวะเวียนเข้ามานะคะอาจจะชวนเพื่อนๆมาด้วยมาเมาส์พูดคุยกันเป็นประโยชน์ให้กับรุ่นหลังๆ
ได้ครับ เออ ได้ ครับ
ในวงการแบดมินตันค่ะ